สบายดีทุกคน วันนี้แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ครับ ยี่ยานาง อร่อย เค็มแน่นอน ขี้มือออก เตรียมวัตถุดิบ ตำข้าวเบอ นี่กองไฟ อันนี้บรรยากาศบ้านๆ เกี่ยวข้าวยังบ่แล้ว โอ้ย เป็นพวกเหนียว ไห้ ตื่นมาแล้วก็ไห้โลด พระเอกน้อย หาขนมมา เอาขนม ขนม ขนม เอาให้น้องไว้นั่งขนมมา นะ เอาตัวนะ ขนมเฮาปลาเงียบกิ๊บ <laughs> ไห้เพื่ออยู่นะแม่ยังไห้
เบิ่ง เอาได้อย่าเฮานั่งตักเลยนี่ โอ้ จับคน โอ้ย
เบิ่งเอาสภาพพี่น้องเอ้ย ได้ลูกได้เต้ากันแนวนี้เลย ผู้หนึ่งเต้นมาถือดีโด้พร้อมบาดนี้ นี่ตื่นมาไห้ แม่เอ็ดกินอยู่ อย่า อย่า มันเทาะ ป้อนเอา พี่น้อง หลังจากเตรียมเครื่องปรุงแล้วก็ <coughs> ยานางที่ยี่ๆ ใส่ขี้มือเข้มๆ น่ะก็มาใส่แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้สดๆ หอมๆ นี่ บ่เหนียวปานใดวะ แต่ก็แซ่บอยู่เด้อ
พ่อเฒ่า
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน แกงหน่อไม้ ทีมงานเฮามื้อนี้ สายกินขนมมานะ จักเหลือ แซ่บๆ บรรยากาศบ้านนอก